หนึ่งต้นสามารถกรีดได้สามหน้านะครับสามหน้านี่เราหารเฉลี่ยออกมาแล้วนะวันนี้เราก็ จะมาสาธิต วิธีการเปิดกรีดยางใหม่นะครับด้วยมีดตาแมวเงินนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องวัดส่วนสูงนะครับ จากพื้นดินจนถึง หน้ายางที่เราจะเปิดกรีดนะครับ ต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อย ยี่สิบเซนติเมตรหรือเมตรยี่สิบ ต้องไม่เกินเมตรห้าสิบนะครับ ความยาวของหน้ายางนะครับ ก็จะประมาณหนึ่งคืบนะครับ หรือหนึ่งส่วนสามของเส้นรอบวงลำต้น หนึ่งต้นสามารถกรีดได้สามหน้านะครับสามหน้า นี่เราหารเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับ ความยาวก็จะประมาณหนึ่งคืบนะครับ เราจะมากรีดกันเลยนะครับ นี่นะครับ มีดกรีดยางตาแมวเงินนะครับ จะเห็นว่า คมมากนะครับ รุ่นนี้ไม่ต้องรับนะครับ เปลี่ยนใบได้เลยนะครับ วิธีการตอกลิ้นยางนะครับ ก็จะประมาณนี้ ครับและวิธีการ มัดลวดนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ แค่รอบเดียวนะครับ อันนี้คือตัวยางตาแมวเงินนะครับ อันนี้ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ จะมีสองขนาดนะครับ มี หนึ่งพันสองร้อย ซีซี และก็ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ผลิตภัณฑ์ตาแมวเงินนะครับ นี่นะครับ